พอบอกแล้วแบบโอ้กร้าวใจมาก
ครับ
สติค่ะน้ำผึ้ง <laughs> ถามนิดนึงค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่มามอบความสุขให้กับแฟนคลับทุกท่านเลยวันนี้
ครับ จริงอย่างที่บอกคือตื่นเต้นมากวันนี้คือนอน6
ค่ะ
โมงเช้าจริง
อันนี้พูดจริงไม่ใช่มุก
ใช่เพราะว่าคือผมอะจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาร้องเพลงกับ เราคุณวันเสาร์ นะ คือมันแบบ แล้วพอจะได้มาเจอมันก็ตื่นเต้น
อ่า
อะไรเงี้ยครับผม
สรุปก็ได้นอนอยู่เนาะ
ก็ได้นอนครับผม
เออนะอะไรนะคะ รู้ได้ไงว่าเขาไม่นอน
คน <laughs> นี่มันคนหรือแพลงก์ตอนเนี่ย
เออ อ่ะโอเคนะก็รู้สึกตื่นเต้นแหละจนนอนไม่หลับเลยใช่ไหมเอาล่ะทีนี้นะคะช่วงนี้เชื่อว่าหลายคนรู้อยู่แล้วว่ามีผลงานอะไรให้ติดตามแต่ว่าอยากให้คุณเจฟอะพูดถึงผลงานอีกสักนิดดีกว่าค่ะว่าช่วงนี้ติดตามอะไรยังไงได้บ้างคะ
<laughs> ครับ ครับ ครับผมก็จริงๆมีเพลงอัลบั้มเดี่ยวของผมนะครับผมก็ตอนนี้กำลังทำอยู่ทำซิง6อยู่แล้วก็
ค่ะ
เดือนหน้ามีแผนถ่าย MV
อืม
ของเพลงที่ร่วมกับศิลปินต่างชาติแล้วก็คือชอนทุกคนรู้อยู่แล้ว <laughs> ครับ
อ่า อ่า
แล้วก็มีซีรีส์ที่ได้ ร่วมงานกับต่างประเทศครับผม
โอ้
ก็ รอฟังประกาศ line up ของ
รอติดตามนะรอติดตามนะต้องรอ support เขานะ
ครับผม แล้วก็มีคอนเดี่ยวที่ สิงคโปร์ครับแล้วก็อินโด
อ๋อ
ครับผม
คน
ครับ
เดี๋ยว ตอนนี้อะไรนะฟังไม่
รอดูรอดูรอดู
ต้องรอติดตามเขามีวิธีหยอดนะให้เรา